ช่วยแล้วเหรอ
ตอนนี้คนเริ่มทยอยออกมาช่วยแล้วจ้า แป้งก็เริ่มจะเหนียวแล้วจ้า คนกวนก็จะยืนไม่ไหวเหมือนกันแล้วจ้า ดูสิคะ อายุรวมกันน่าจะเป็นพันๆปีนะ บอกเลยว่า
ขาดไก่เปล่าไก่อ่ะ
หาหนุ่มหาสาวที่จะมาทำเนี่ยมาช่วยกันเนี่ยน้อยมาก
กระทะนี้ก็ไม่ยอมเหนียวสักทีดูสิ
ก็จะมีแต่คนวัยเนี้ย50 60 70เนี่ยค่ะ ที่ออกมาช่วยกัน ไม่แปลกไม่ต้องสงสัยนะคะทำไมถึงนั่ง เพราะใช้เวลาในการกวนนานจริงๆ กระทะหนึ่งบอกเลยว่าต้องช่วยกัน เมื่อแป้งเริ่มเหนียว เริ่มบ่าย ท้องก็เริ่มหิว บางคนต้องแบบเนี่ยเป็นไง ดมยาละ แล้วก็ ขอเวลานอกกินแป๊บหนึ่งเป็นไง เราจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป
ขอให้รวย
งานก็หยุดไม่ได้ ท้องก็ต้องเดิน ก็ต้องกิน ก็ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนกันกินอย่างนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ วิถีชาวบ้าน บ้านนอกของเรา